สวัสดีครับวันนี้เราพาพ่อแม่พี่น้องมาเที่ยวศาลพระเจ้าตากนะครับ ศาลแรกของจังหวัดจันทบุรีนะครับมีศาลใหญ่นะครับ อยู่ที่เสม็ดงาม ตำบลเสม็ดงาม บ้านเสม็ดงาม โอ้ต่อเรือพระเจ้าตากนะครับนี่ครับ บรรยากาศอันนั้นเรือรบหลวงใหญ่ๆเลยนะครับ นะ ใครติดตามชมก็ได้ชม อย่างดีไม่ผิดหวังนะครับติดตามช่องเราไม่มีผิดหวัง ครับคนเยอะนะครับวันนี้วันอาทิตย์ ศาลพระเจ้าตากสินมหาราชศาลแรกนะครับ ที่อยู่เกาะเสม็ดงามนะครับ นี่ครับ หลักกิโลหลักแรกนะครับของ การกู้ชาติของพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ นี่ครับคือที่นี่จุดแรก เริ่มนับหนึ่งจากที่นี่นะครับที่ไปกู้ เป็นประเทศไทยที่เราอยู่ได้ทุกทุกวันนี้นะครับรวมเป็นปึกแผ่นเลยนะครับ นี่ครับคือที่นี่ครับ อู่ต่อเรือพระเจ้าตากสินมหาราชที่จังหวัดจันทบุรีนะครับ ขอบคุณนะครับที่รับชม คลิปเรียวคลิปสั้นๆ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ